เริ่มนะครับเกมเริ่มขึ้นแล้ว บอลอยู่ที่สกายซิลเวอร์หมายเลข18เตะจะเปิดลูกนี้โอ้โหติดนะครับยังได้ทุ่มอยู่ โนนอะไรจ่ายลูกนี้ ยังได้อยู่อ้าวจ่ายคืนอ้าวจ่ายคืนไม่ดีครับลูกนี้ยังไงครับล็อกไปตรงนี้ประตูแล้วปัดไปโอ้โหประตูเซฟไว้ได้ นนอะไร เช็คไปลูกนี้มองแล้วก็ถึงประตู ฟังบอลยาวมาแต่ได้บอลอยู่ จ่ายเข้าไปตรงกลาง ผืนหลัง จ่ายขวางสนามไป ชิปมาลูกนี้เอาบอลลง จ่ายเข้าตรงกลางดีดไปลูกนี้ยิงเข้าไปโอ้ย ลูกนี้ออกข้างไป บอลยังอยู่สกายซิลเวอร์ เปิดมามง นนอะไรจ่ายไปลูกนี้โอ้โหจับบอลลงไม่ได้ จะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ นนอะไรจะเปลี่ยนตัวนะครับเอาหมายเลข7นะครับลงไป อาจารย์ผู้เล่นหมายเลข8นนอะไรได้ทุ่มเข้ามาลูกนี้สกายซิลเวอร์ดักไว้ได้ ดีไปลูกนี้ยังไม่ออกยังทันอยู่จะจิ้มไปลูกนี้โอ้โหโดนดักทางไว้ แต่บอลก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ที่สกายซิลเวอร์เปิดไปลูกนี้ไม่ถึงนะครับอ้าวแล้วแต่ลูกลอยแล้วจริงลูกนี้โอ้โห วันเล่เลยลูกนี้ แต่โด่งข้ามมา ได้ เสียดาย ไล่ มึงนี่จ่ายไป คืนกลับมา เอาหมุนหาบอลไม่เจอ แม่วนหาอยู่นี่ไปไหนนะไปไหนนะ เป็นซ่อนแอบ หายไป หมุนกลับมาได้บอลอยู่ อ้าวลูกนี้ได้ แต่มุมไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ การเปลี่ยนตัวหมายเลข9ลงไปแทน นะครับเพื่อนๆออกมาก่อนครับแทนเด่นแทนเลข14นนอะไร ตรงนี้โอ้โหประตู เซฟได้อ้าวโดนดักเอาไว้อีกแล้ว อ้าวลูกนี้ ยิงแล้วมันจะโอ้โหประตูกระโดดรับไว้ได้ กึ่งเปิดกึ่งยิงเดาใจไม่ถูก อ้าวลูกนี้สกัดไว้ได้สกายสินไปทุ่ม แขวนทุ่มไกลมาคืนมาให้กับหมายเลข5จ่ายคืนให้กับประตู เปิดโด่งมาลูกนี้เอาบอลลงได้ไหมไม่ออกครับยังไม่ออก เปิดโด่งมาเหมือนกันนำตัวโอ้โหโดนมงสกัดไว้ได้นนอะไรบีบยาวลูกนี้บอลตกพื้นหนึ่งจังหวะจังหวะที่สองนะไหลไปกลางประตูไม่มีใคร กัดไว้ได้ยังดูบอลอ้าวลูกนี้จิ้มไปใครถึงบอลก่อนอ้าวนนอะไรถึงบอลก่อนแล้วก็บังบอลไว้ชิปไปลูกนี้อ้าวยังอยู่ยังไม่ออก จ่ายคืนหลังเหมือนกัน ถึงสามประตู โอ้โหสามประตูนี้เตะ ไปอาจแล้วออกไปลูกตั้งเตะจากประตู เป็นเร็วเลยอ้าวทะลุมาแล้ว22จ่ายทะลุไปลูกนี้ทันไหม18จ่ายจิ้มไปลูกนี้ไม่ถึงโอ้โห เกือบไปผ่านหน้าประตูเลยบอล นนอะไรได้ทุ่ม
ยังอยู่สั่งไหมครับ
ลูกนี้ออกข้าง
เอาใส่กระติกด้วยเย็นเย็น แช่กระติกไว้
เปิดโดงลูกนี้โอ้โห ข้ามคาน อ้าวลูกนี้คืนยังไงครับโอ้โหยังบังบอลบังมันจิ้มไปอ้าว สกายซิลเวอร์อ้าวโดนดักไว้ได้อ้าวแล้วก็หลุดไป ถึงผู้รักษาประตู เปิดโด่งมาลูกนี้ไม่ถึงแล้ว
มาฮุบเลยมาฮุบเข้า ว่างๆไปเที่ยวกันมองหน้าใหญ่เลย
ดูนะครับบอลอ้าวลูกนี้ฟาวล์ ไหลไปลูกนี้โอ้โหโดนดักไว้ได้โดนอะไรนี่ผู้นะครับแหมเล่นเรียบเลย ไหลมาลูกนี้อ้าวโดนดักเหมือนกันลูกนี้ก็โดน ทุ่มไกลเลยลูกนี้วิ่งแข่งกันแล้ว ดีไปลูกนี้ที่ว่างไม่มีใครเพื่อนตามเข้าไปเอายังไม่ออกนะครับยังไม่ออก ยิงลูกนี้โอ้ย ไอซิลเวอร์ยังนำอยู่2-0อ้าวโดนจิ้มสกัดไว้ได้ เพิ่มบางไว้อ้าวแต่โดนเบียดยังไงครับ ไหลผ่านไปลูกนี้ อ้าวแล้วก็แล้วยังทันครับยังทันดีดกลับเข้าไป โดนอะไรเปิดไปให้เพื่อน มงดังโอ้โดนดักเอาไว้ ออกด้านข้าง ไหลมา ลูกนี้โอ้โหจะเล่นสู้นะครับจะไหลไปแถวโอ้ยิงไม่โดนบอล บอลไปโดนขาหลัง แม่ขาด้านหน้าที่ง้างเท้าเตะไปไม่โดนบอล ตรงกลาง เชฟเปลี่ยนข้างทันไหมไม่ทัน จะผ่านไม่ได้ เอายังแย่งกลับมาได้เอาเลยไงครับฟาวซะก่อน
มันฟาวไงมันดึงกันว่ามองไม่เห็น
ดูฟรีคิกนะครับ เปิดโด่งมาถึงหมายเลข13โอ้โห ยิงลูกนี้โด่งข้ามคานไปนะครับโอ้โหยัง 2-0 อยู่นะครับในครึ่งหลังแล้วนะครับสกายซิลเวอร์ยังนำนนนารายอยู่นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณจดัดเลิศรัชนีกรนะครับแล้วก็บริษัทสยามสวิตนะครับนาฬิกาดีเข้าไปลูกนี้ เรียบร้อยเป็นประตู
ขอบคุณเสื้อเขาหน่อยวันนี้เขาใส่เสื้อมาเต็มชุดเลยที่แล้วเขาใส่เสื้อกั๊กวันนี้เขาตัดมาพร้อม
นะครับแล้วก็ แวมโป้นะครับแวมโป้ในชุดกีฬานะครับสวยๆที่แวมโป้ นะครับพร้อมด้วยพีเจสปอร์ตนะครับ และขอบคุณนักกีฬาในทั้งสองทีมเลยวันนี้ โอ้โหใส่ชุดมาพร้อมมากนะครับทั้งชุดทั้งเบอร์ รองเท้าถุงเท้าสนับแข้งนะครับ โอ้โห นี่นะครับเข้าไปดูใน YouTube นะครับ Sunday PremierLeague นี่เข้าไปดูได้เลยคู่นี้แหม เหมือนบอลอาชีพแข่งกันจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณทั้งสองทีมด้วย
ช่วยเขาเปลี่ยนตัวอยู่
เก็บมาลูกนี้ ตอนนี้ขึ้นนำ3-0แล้วสกายซิลเวอร์ เปิดไปลูกนี้โอ้โหลูกนี้ฟาวนะครับฟาวแน่นอน ผู้ตัดสินบอกว่าเรียบร้อยโดนแน่ๆใบเหลือง โอ้บอลออกจากเท้าเจนาวิ่งเข้าไปกระแทกนะทางด้านหลังนะครับ ยิงลูกนี้ โด่งโด่ง ไปเอาหลอกจังหวะนี้อ้าวจะหลอกจะไปไม่ได้นะครับไซเวอร์ตัดไม่ได้สกายซิลเวอร์เลี้ยวไปมาที่3ไหลขึ้นมาคืนหลังไปอีกทีหนึ่ง จ่ายเข้าไปโอ้โหพลิกบอลลูกนี้จังหวะนี้นะครับเบียดบังกันออกไหมครับออกไปแล้ว ดีป้า โอ้โหลูกนี้1-1แล้วยิงครับไปติดประตูเอาประตูเซฟไปอีกยิงอีกทีนึงโอ้โห โอ้โหโนนารายแม่จังหวะนี้ยิงนะครับแม่ติดประตู เอาไว้21ถอยก่อนนะครับเข้าไปใกล้เกินเปิดลูกนี้ ประตูเซฟจริงๆโอ้โห ทันไหมทันไหมเปิดทันไหมทันไหมเอาบอลลง ออกมาออกมายังไม่ออกพักอก เปิดลูกนี้โอ้ยประตูปัดไว้ได้ ไม่ยอมให้ออกครับสกายซิลเวอร์ได้โดนดักออกไปเลย
เรเวอเรสต์สีขาว เรเวอเรสต์สีขาว
บีบบอลโอ้โหเหยียบบอลนะครับ ดูต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะครับ สิงห์ขาวครับกับเนเวอร์เลสนะฮะ เตรียมตัวเลย โดมา เอาบอลลง จ่ายคืนหลังมาลูกนี้ ทิปไป อ้าวยังไงครับยังไงอ๋อยังอยู่ยังอยู่ล็อกไว้ เข้าไป12เอาละ โนนอะไรลูกนี้จะยังไงจะยังไงไหลให้เพื่อนอีกโอ้โหไม่ยอมยิงกัน จ่ายจิ้มไปลูกนี้เอาแล้วไหลเอาครับยังไงโอ้โดนสกายซิลเวอร์ตัดเอาแล้วสกายซิลเวอร์จะโต้เร็วแล้วโต้กลับเร็วแล้วครับ วิ่งไหลปาดกลางสนามมา 4-2 ไหลกันอีกทีหนึ่งจะยิงไหมยังไม่ยิงแล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไป ขึ้นนำเป็น4-0เป็นตัวนะครับโนนลาย14ลงไปแทน13แม่การแข่งขัน Sunday PremierLeageu นี้ครับ ไม่ต้องกลัวนะทุกทีมนี่แม่มีเงินรางวัลทุกทีมเลย นะครับ จะมากจะน้อยนี่อยู่ที่อันดับของท่านว่าท่านจะ อยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับหลังจากจบลีกแล้วนะครับ แม่มีเงินรางวัลทุกทีมนะครับ จะมากจะน้อยอยู่ที่แต่ละทีมอ้าวแฮนด์บอล เล่นเร็วเลยครับ เปิดมาลูกนี้ไม่ผ่านหัวอีกแม่น่าจะผ่านมาสักหน่อยหนึ่งเพื่อนรออยู่ หน่อยให้ใคร หาอะไรหาใคร จ่ายตรงนี้อ้าวที่มายังไงครับจ่ายเข้าไปทีนึงแล้วก็จ่ายคืนกันไปเล่นกันสองคน หลุดมาลูกนี้ไหลไปแล้วก็โอ้โหไม่ผ่านสกายซิลเวอร์ตัดสกายซิลเวอร์โต้นะครับ 4-1 4-1 ไหลมาลูกนี้จับบอลไหลผ่านไปโดนดักเอาไว้ได้เตะทิ้งก่อน เอาแล้วครับโอ้มงไม่โดนถึงประตูเลย แหมเสียดายเลย ยังอยู่นะครับนนอะไร เอาจ่ายไปติดยิงลูกนี้ถึงประตูแล้วออกมีฟาวก่อน มีการฟาวก่อน ยังไง เปลี่ยนตัว เริ่มเล่นนะครับโอ้โหตั้งกำแพงกัน ยิงลูกนี้อ้าวทะลุกำแพงเข้าไปเลย โอ้กำแพงเหมือนกับแม่ฉาบปูนไม่แน่น ทะลุเข้าไปเลยนะครับเป็น5 ประตู 5 ประตูต่อ 0นะครับสกายซิลเวอร์นำ นนอะไร
13 หรือ18 18 18
ยิงลูกนี้ แต่บอลอยู่หมายเลข15เปิดโด่งประตู อ้าวเข้าไปครับโอ้โห โอ้ยิงนี่ป่าแล้วพี่ชนเสาแล้วเข้าไป ประตูต่อ 0
เอ้ยคู่สุดท้ายเมื่อเย็นนี้ก็6-0ใช่ไหม
7ครับ
อ๋อ7
เริ่มเคลียร์กัน ยิงลูกนี้ข้ามคาน
มีแต่บอลขาดขาดเลย
มีคู่แรกกัน
สามารถพลิกมาลูกนี้โอ้โดนดักไว้แล้วก็ออกไป
มีคู่แรกอะที่ไอเนี่ย
จ่ายมา โดนอะไรจ่ายไปลูกนี้ไม่ผ่านเอาบอลลง จิ้มไปลูกนี้เอาโดนโต้กลับแล้ว เข้าอีกแล้ว7-0 12ยิงไกลลูกนี้ข้ามคาน
กีฬาเล่นแบบเด็กๆนะ
เอาหลุดไปแล้ว15เอาโดนเข้ามาเบียดบังไว้ได้เปิดไปลูกนี้ ออก ทุ่มเข้ามา จ่ายทะลุมายังไงครับบังเอาไว้อยู่ อ้าว เปิดตรงนี้เลียดนะครับ เอาบอลลง เปิดโด พุ่งเข้ามา อ้าวลูกนี้ จิ้มไปอ้าวออก สกายซิลเวอร์ได้ฝ่ายทุ่มเข้ามา อ้าวลูกนี้ออก แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับนักกีฬาสองทีมนะครับเข้าแถวกลางสนามครับ เพื่อเป็นเกียรตินะครับ กับ ทั้งสองทีมแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่ชมกันอยู่นะครับ นะครับโอ้โห7-0นะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสนะครับแต่จังหวะสุดท้ายนี่สำคัญนะครับ เข้าแถวแล้วครับ ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมหน่อยครับ ขอบคุณครับ